แตนแตนสวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่PEACHWINK ติ่ง React ค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมา React สมาชิกจาก VICTON นะคะ เป็นเอ่อเป็นโซโล่โซโล่นะ โซโล่เดบิวต์เดี่ยว หรือเปล่าโซโล่เพลงเดี่ยวเพลงเดี่ยวนั่นเองอะของ ดู ฮันเซเหรอดูฮันเซ ดูฮันเซแป๊บนึงนะ ทำไมต้องทำไมต้องเอียงขนาดนี้นะขอ โดฮันเซ อ่ะโดฮันเซวิโดฮันเซ หล่อนะ เฮ้ยหล่อมาก เฮ้ยแรปเปอร์เหรอ ฉันว่าแรปเปอร์ คือ ก็แรปเปอร์แหละมั้งฉันเคยดู VICTON อยู่ แรปเปอร์แหละเออ อ่ะ มากับเพลง Take Over นะคะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะถ้างั้นเราไปฟังเพลง Take Over จาก โดฮันเซกันได้เลยค่ะ Let's go เปิด เปิดมา ผมสวยมาก อ่ะแรปเปอร์แหละ เฮ้ยแต่ผมสวย เยอะ เฮ้ยแบบ ข้างล่างเป็นวิกหมดเลยนั่นน่ะหัวหุ่น แต่ก่อนฉันกลัวมากเลยนะหัวหุ่นพวกเนี้ย เฮ้ยดูเป็นเอกลักษณ์มากเลยอ่ะ มันเป็นจังหวะเหมือน อี ดี เอ็ม อ่ะมันแบบพอเราฟังมันต้องโยกอ่ะ ดีอ่ะ แร็กเหรอ เมื่อกี้ฉันเห็นเหมือนแร็กนะ มี feel แบบเมื่อกี้มี feel เห็นฉันเห็นแร็กมีคนเห็นเหมือนฉันไหม หรือโดฮันเป็นคนแต่ง เฮ้ยเปลี่ยนลุคมากเลยนะเอาดีๆถ้าโดฮันแต่งอะ โดฮันเซ เพราะเมื่อกี้มันเปลี่ยนลุคมากเลยอะ เฮ้ย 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 อ่า drag อ่าฉันนึกว่าเขาแต่งเอง อันนี้ drag เฮ้ยเลิศนะ ความเอา drag เข้ามา อันเนี้ย drag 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 queen เฮ้ย เลิศ เลิศมาก เลิศ ตอนแรกฉันนึกว่าเนี้ยเป็นดอกไม้ ที่ไหนได้เป็นเลโก้ ดีอ่ะ ดีมากเลยอ่ะ เฮ้ยโคตรดีเลยอ่ะเฮียมันดีมาก เฮ้ยอึ้ง เฮ้ย ฉันยังอึ้งอยู่เลยนะแกแบบ แกมันดีอ่ะ ฉันไม่รู้สิ มันยังไงมันมีความอึ้งแบบ อึ้งแบบ เฮ้ย feel แบบตกใจ แล้วก็ไม่รู้ว่าเพลงอะไร แต่มันเป็นเพลงเพลง feel แบบ อี ดี เอ็ม อี ดี เอ็ม เปิดแบบในผับฟังแบบต่างประเทศนะ เออ นะ มัน feel นั้นน่ะ แล้วมันมีความเป็นแบบเพลงที่มันจะมีประชันเต้นแบบ feel เสียง คือมันเป็นจังหวะเพลงประชันเต้นที่เอ่อพวกแบบนักเต้นที่เป็นแบบเหมือน เราจะเรียกว่าอะไร pole dance เราไม่รู้ว่าจะเรียกไงนะ pole dance มันเป็น feel แบบเพลงที่คนที่เขาเต้น pole dance นะใช้ คือมันเป็นจังหวะแบบตือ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 มันเป็น feel แบบเออ feel ของแม่แม่เนาะแม่แม่ที่เขาจะใช้แบบเมโลดี้หรือเพลงนี้ในการเพลงแนวเนี้ยในการเต้นคือมันแบบ เฮ้ย amazing เฮ้ยมันมีความแบบโหเฮ้ยมันตกใจจริงนะว่าแบบ ตอนแรกก็แบบเออแค่เห็นก็โอ้ก็แบบอืมสักพัก drag มากูแบบ oh my god เขาดี แล้วเลิศมากเลยแบบ ดีอะเออนะอ่ะสำหรับช่องทางการติดตามของ DoHanSe นะคะเราก็จะใส่ไว้ด้านล่างนี้เลยนะคะ สุดท้ายนี้ค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง PEACHWINK นะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนค่ะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะแรงนะคะ บ๊ายบาย
Let it burn and make a change. twenty twenty-one I did that twisted like light warrior strip. I fix the kicks 내 위동신 내 위치 네 머리야 beat that big bang tell it spread it rock yeah I did that yo 그리고 flow는 better rain better than 몇 better 아냐 번을 제대로 해서 I better day.